เราขอเสริมทีมก่อนชับปุยมาแล้วครับ ค่าเหนื่อย สี่จุดเก้า เลยนะ แพงเอาเรื่อง เราเซ็นมาใหม่ สี่ คนครับ อืม สินทวีชัยว่างครับ เอาเป็นโค้ชแทนไหม แทนนิวัฒน์ที่เป็นผู้รักษาประตูสำรองด้วยแล้วกัน นี่นะครับครอบออกจากลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ยังไม่มีใครมาเราลองสมัครดูแล้วกัน สมัครแล้วประกาศให้ความสนใจในงานด้วย นี่ครับ สมัครลิเวอร์พูลไปแล้วครับ เอ้ยข่าวออกเลยอยากไปครับเรามีการให้สัมภาษณ์อ่ะ มันเหมือนความฝันที่เราจะเป็นจริงอ่ะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราก็จะกลับมาเจอกันในเกม Football Manager สองพันยี่สิบสี่ อีกครั้งครับ อี พี นี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นแรกของซีซั่นที่สองครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะมาเตรียมตัวกันในช่วงปิดฤดูกาลครับ จัดทีมสำหรับทีหนึ่งแล้วก็จะได้เล่น AFC Champions League ครับ อีกประมาณ สอง เดือนนะ ห้าสิบเจ็ด วัน เล่นกับใครไม่รู้ครับ รอบ Play Off โอเค อ่องทู จริง stat ก็โอเคสำหรับไทยลีกเลยเนี่ย มีทีมที่สนใจอยู่ก็เป็นโอ้ซาอุครับ เราลองสอบถามเอเย่นดูนะเขาก็สนใจที่จะจอยเชียงใหม่ครับเฟอร์นันเดสดูเก่งอยู่นะ ทีมเวิร์กสิบสาม vision สิบสองอ่ะค่อนข้างครบเครื่องครับ ถ้าอยู่บราซิลจะเป็นนักเตะระดับซีรีส์ดีครับ โอเค ปล่อยยืมครับชนาทิพย์โอเค เรามาปรับการค้นหาของไทยหน่อย ไม่มีนักเตะไทยเลย เพิ่มอันนี้หน่อยแล้วกัน แล้วก็ให้ความสำคัญในระดับท็อปเลยแล้วกันสำคัญมากๆครับ เรามาลองดูหาผู้ช่วยผู้จัดการทีมหน่อยดิ มีที่น่าสนใจหรือเปล่า เอแดอีกแล้ว ไม่มีที่ดีกว่าเอแดนี่แล้วเหรอ คริสโมโย นี่ชาวเยอรมันครับ บริหารคนโอเค แต่การฝึกสอนไม่ค่อยเก่งอ่ะ โอเค ระเบียบวินัยโอเคนะ อันนี้ได้เรื่องเกมรับ โอเคครับ ตัดสินใจละ โอ้โห เป็นโค้ชเหรอ หรือว่าเป็นโค้ชก่อนก็ได้ จริงโค้ชน่าจะหาได้เก่งกว่านี้นะ เนี่ย เราเอามาบริหารคนดีกว่า ผู้ช่วยไปเลยครับ ลองเซ็นก่อนหนึ่งปีแล้วกันให้ห้าร้อย เจ้าเจ็ดร้อย ร้อย หกร้อย ซ้ำอีกที หกร้อยยี่สิบห้าครับ โอเคครับ ลดไปนิดนึงก็ยังดี ชนาทิพย์ไปแล้วครับ ยืมตัว เงินทำทีมเราจะให้ล้านเดียวอย่างนี้จริงเหรอวะเนี่ย ยากกันเนี่ย AFC ด้วย คืออ่องทูเอาไปก็ไปเล่น AFC ไม่ได้อะมันเกินโควต้านะ ยื่นทดสอบฝีเท้า สี่สัปดาห์เดือนหนึ่ง อภิรักษ์วรวงศ์ก็เพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับเชียงรายไปเราช้าไปว่ะ มีผู้รักษาประตูน่าสนใจไหมเนี่ย เอาแบบคนไทยอ่ะ นี่ก็น่าจะเอามาเป็นสำรองหรือเป็นสแปร์ได้นะ เออ ก็โอเคนะ มาแทนรัชนัทแต่เล่นบิ๊กแมตช์ไม่ดี ลองดูครับ ค่าเหนื่อยเท่าไหร่ หนึ่งจุดเก้าถึงสองจุดสาม อ่ะ ลดหน่อยได้ไหม หนึ่งจุดเจ็ด ถ้า หนึ่งจุดเจ็ด ก็น่าจะพอได้ บูชาเคนจริงๆเราขายดีกว่านะ แบ็คขวา นาคินอยู่ มันก็ไปสู้เขาไม่ได้อะใน AFC อดิศักดิ์เสนอให้ศูนย์เลย ปล่อยฟรีครับ เจ้าค่าเหนื่อยไปจ้างคนอื่น เซนิโอรอไปอัพห้า เหมือนอ่องทูจะยอมมาทดสอบฝีเท้ากับเราครับ อ่า บีอินสปอร์ตลงข่าวครับ Champion ชิพรีวิวครับ เลื่อนชั้น เชียงใหม่นครศรีจันทบุรี เราได้ สิบหก แอสซิสต์ โอ้โห ยูบยองซูยังคะแนนสูงสุดอะเซ็นสัญญายอดเยี่ยมประจำฤดูกาลครับ จูนีแวนได้ไป ลง สามสอง ยิง สาม ห้า ยิงอะไรขนาดนั้น ทีมสนใจเยอะเลย จะหมดสัญญาแล้วด้วยครับ runner up ก็มีของเราครับ ลูคัส ลาโรซาสิบหก แอสซิสต์แล้วก็ลวนซานโตสครับ แล้วก็วิเอน่าครับ ยิงไปสิบแปด ประตู แอสซิสต์เจ็ดนะอองทูมาทดสอบดิ อีกไม่ถึงอาทิตย์ครับ จะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมกันละ เป้าหมายครับ ขั้นต่ำต้องไปเพย์ออฟให้ได้ แล้วก็สำหรับ AFC นะไฮลักรีโวไทยลีกห้ามตกชั้นครับ FA Cup เราตั้งอะไรดี First Round Second Round ได้ค่าเหนื่อยเพิ่มนิดหน่อยอะ Third Round น่าจะถึงนะ อันนี้ไฮลักรีโวครับไดกินครับอ่าเราได้เล่นถ้วยนี้ด้วยนี่หว่าคล้ายๆคอมมูประมาณนี้กันเป้าหมายเราได้เงินเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเราทำไม่ได้มากๆอาจจะมีผลต่อการการอยู่ต่อของเรา ต้องมีผู้รักษาประตูในทีมขั้นต่ำสามคนสำหรับ AFC ครับเตะต่างชาติได้ห้าคนนะตารางแข่งมาแล้วครับของฤดูกาลหน้าเรามาเริ่มจัดกระชับมิตรกันก่อนแล้วกันแคมป์ฝึกซ้อมเราไปที่ไหนเนี่ยไปลำพูนอ่ะจากเชียงใหม่ไปลำพูนเนี่ยนะไปสักไกลเลยฮะแคมป์ฝึกซ้อมเราเราเริ่มเกมแรกวันที่เจ็ดนี้เลยแล้วกันเล่นเบาๆก่อนฮะจะมาไหมเนี่ยเซนต์ลอเรนซ์ครับทีมจากแคนาดาให้เขามาหาเราเราไปหาเขาไม่ได้ไกลเกินก็แคมป์ฝึกซ้อมเข้าแคมป์หนึ่งวันก็เตะอีกต้องเล่นกับเชียงรายเหรอมันลีกเดียวกันจะโอเคเหรอวะทีมที่ทัวร์อยู่ใกล้ๆเรามีขอนแก่นแล้วกันครับขอนแก่นยูไนเต็ดอ๋อแต่ขอนแก่นก็อยู่ไทยลีกอ่ะไม่เป็นไรอีกนะครับเราเล่นกับเกษตรศาสตร์ก็ได้ครับนัดหนึ่งครับเราจะเล่นกับทีมไหนๆดีนี่แล้วกันเอาอินหรือว่าชาบับชาบับแล้วกันครับจัดกระชับมิตรประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงอย่างนี้ก็ที่แคมป์ช่วงแคมป์ฝึกซ้อมไม่ค่อยมีใครมาเล่นว่ะเตะกับเอาอินกับชาบับต่อกันอย่างนี้เลยดีกว่าลองดู โอเคครับรับข้อเสนอแต่ทำไมไปเล่นที่เชียงใหม่วะไม่เล่นสนามกลางอ่ะชาบับกับเอาอินตกลงแล้วจะได้ลองทีมไป AFC หลังจากเตะเสร็จมีเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งในการปรับทีมแต่เปิดมานัดแรกเราเจอบุรีรัมย์เจอราชบุรีเลยว่ะนี่ครับตารางแข่งสุดหินครับห้านัดแรกเจอบุรีรัมย์เจอเมืองทองมาเลยราชบุรีก็ไม่ใช่ง่ายๆครับผู้จัดการฝ่ายยืมตัวเขาไม่ให้เราอะเสียดายจังคิดอะไรไม่ออกก็เอาชานุกูลมาก่อนแล้วกันครับเอาแบบเซนฟรีจอห์นนี่กอลเวไม่ค่อยเก่งเลยโอเคครับเราต้องบอกลาเซนิโอจูเนียร์ตรงนี้แล้วครับจะไป เอฟ ห้า แล้วคุณมากที่พาเราเลื่อนชั้นครับชานุกูลเราจะเซ็นได้ หนึ่งจุดแปด ก็โอเคนะจาก สองจุดสองเหลือ หนึ่งจุดแปด โอเคครับเดี๋ยวกำลังจะมาร่วมกับทีมเราแล้วครับวันที่หนึ่งสิ้นสุดสัญญาพอดีลาโรซ่าได้สัญญาใหม่อีกสี่ปีเป็นที่เรียบร้อยครับค่าเหนื่อยเป็น สามจุดเจ็ด ทำฟอร์มได้ดีพาเราเลื่อนชั้นยิงก็ไม่น้อยนะเก้าลูกเนี่ยยุทธจักรครับ retire เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวนักเตะจะหมดสัญญากับเราถึงหกคนนะทำไมโดนบล็อกอะว้ายเนี่ยไม่ยอมมาแล้วจบเราปลดออกก่อนดีไหมยกเลิกสัญญาทั้งสองฝ่ายดูครับโอเคยอมรับที่จะยกเลิกครับไปก่อนยกเลิกที่เรียบร้อยครับช่วยผู้จัดการที่มีคนจักรพันธ์ว่ะทำไงให้ยกเลิกได้วะเนี่ยแบบเขายังเป็นนักเตะอยู่อืมทีมงานลองเจรจาสัญญาใหม่ดูนักเตะชายขอบอยากเป็นทีมหลักอ่ะสำรองเปลี่ยนเกมโอเคตำแหน่งนักเตะกับโค้ชได้ไหมโค้ชก็เหมือนเสียสล็อตฟรีไปสล็อตหนึ่งเลยว่ะนักเตะกับแมวมองแล้วกันไม่เอาว่ะเราก็ต้องตัดออกครับถ้างั้นอ่ะเราต้องทำทีมให้มันดีกว่านี้ดูผู้ช่วยโค้ชบริหารคนสามเองเราก็ต้องบอกเลิกทั้งสองฝ่ายครับโอเคตกลงนะครับจักรพันธ์โชคดีครับไปแล้วเรียบร้อยที่เรามาหาทีมงานใหม่ครับ คลิฟโมโยไม่มาแล้วใช่ไหมเอแดก็ได้ถ้างั้นโอ้โหวินัยแย่มากเรานี่แล้วกันโชเบนโอ้ไปทำ ยู สิบแปด แต่มีผู้ช่วยแล้วเอามาช่วยเราดีกว่าผู้ช่วยผู้จัดการทีมโอเคถูกมากด้วยลองเซ็นหนึ่งปีก่อนสี่สิบห้าเองโอเคถ้ายังอยู่ในไทยลีกต่อเพิ่มให้เป็นแปดสิบห้าได้นะสองปีโอเคครับมาดูกันดิว่าจะใช้ได้ไหมแต่ก็น่าจะดีกว่าผู้ช่วยโค้ชที่เรามีอยู่ก่อนนะเนี่ยเจอเคนคอปออกจากลิเวอร์พูลเรียบร้อยครับเราขอเสริมทีมก่อนชับปุยมาแล้วครับค่าเหนื่อย สี่จุดเก้า เลยนะแพงเอาเรื่องนี่นะครับคอปออกจากลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ยังไม่มีใครมาเราลองสมัครดูแล้วกัน สมัครแล้วประกาศให้ความสนใจในงานด้วยนาคินโหลดยืมตัวเสร็จแล้วอ๋อแล้วหมดสัญญาเลยเหรองั้นเราเอามาเป็นสำรองแบ็คขวาก่อนแล้วกันเปรียบเทียบกับนาคินดินาคินดีกว่าลองดูก่อนครับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ค่าเหนื่อยหนึ่งลดอีกได้ปะถ้างั้นเราลองดูให้ค่าเหนื่อยสูงสุด หนึ่งจุดสอง โอเคครับฟาฮัดก็จะไปเข้าร่วมประจวบต่อเลยนี่แหละผู้ผู้รักษาประตูที่เราต้องรีบหามีเวลาแค่อาทิตย์เดียวนะเตะนัดแรกแล้วอันนี้เราก็ต้องปล่อยครับไม่มีใครอยากได้เหรอปล่อยสิบพอฤดูกาลนี้จะอยู่กับเราเป็นสำรองครับนี่ครับสมัครลิเวอร์พูลไปแล้วครับแต่ไม่มีทางได้ <laughs> เอ้ยข่าวออกเลยอยากไปถ้าเรามีการให้สัมภาษณ์อ่ะมันเหมือนความฝันเราจะเป็นจริงอ่ะถ้าได้เป็นโค้ชลิเวอร์พูลอะไรประมาณนี้นะครับเรา confirm ครับสนใจลิเวอร์พูลจริงๆไปแล้วครับเซนิโอครับแฟนบอลไม่ค่อยพอใจฮะเป็นนักเตะสำคัญไปอยู่นู่นค่าเหนื่อยลดลงอีกเหลือสามเองวะเราเซ็นมาใหม่สี่คนครับเจนพบโพคีแฟนบอลค่อนข้าง happy ครับระดับ B เลยนะชานุกูลกาลินครับเหมือนกันครับแฟนบอลก็ระดับ B อ่ะเซฟ B ลบครับลูกครึ่งก็นนทวัฒน์กกฝ้ายครับแฟนบอลก็ C บวกมาเป็นสำรองไปยื่นให้นาซินนาซินอะไรนาคินวิเศษชาติเรียบร้อยครับอืมสินทวีชัยว่างครับเอามาเป็นโค้ชแทนไหมแทนนิวัฒน์ที่เป็นผู้รักษาประตูสำรองด้วยแล้วกันเป็นโค้ชผู้รักษาประตูแล้วก็นักเตะโอเคอืมค่าเหนื่อยแปดร้อยเหรอลดหน่อยได้ไหมห้าร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้าหกร้อยห้าสิบพอร้อยห้าสิบอีกทีนึง เจ็ดร้อยอ่ะเจ็ดร้อยก็ได้โอเคเอาสินทวีชัยมาช่วยครับแล้วเดี๋ยวต้องหาผู้รักษาประตูหลักเลยตัวหนึ่งแล้วกันลำปางอยากเตะกระชับมิตรกับเราอ่ะแต่มันจะแน่นไปหรือเปล่ายังไม่เอาแล้วกันอืมสโมถอนสโมถอนพูดผิดเยอะมากครับวันนี้สโมสรในไทยที่ปล่อยตัวนักเตะซามูเอลมาดูดิมีใครน่าสนใจบ้างจากแบงคอกอ่ะยิงไปเจ็ดเลยนะเนตันเนเกบ้าจูดิแวนด้วยเดนนิสมูเรโลราฟาเอลของเมืองทองฮะเราชอบเสี่ยงหานักเตะเองลงทะเบียนนักเตะไม่ใช่เอเชียได้ห้าคนเลยนะแล้วก็โอเคก็เหมือนไม่ใช่เอเชียห้าได้เอเชียหนึ่งแล้วก็เซาท์เอเชียได้ไม่จำกัดคนอ่ะโอเคต่างชาติก็ไม่เกินสามสิบห้าคนน่าจะเป็นพวก Southeast ด้วยแหละแสดงว่า Southeast เซ็นกี่คนก็ได้นะไหนลองไปดูเอ่อ AFC ดิการลงทะเบียนก็คือไม่จำกัดนักเตะต่างชาติเหมือนกันฮะเท่าที่เห็นนะแต่ว่าลงสนามนักเตะต่างชาติลงสนามได้หกคนโอเคเหมือนไทยลีกเลยโอเคแสดงว่าเราหาต่างชาติได้ห้าตอนนี้อเล็กซานเดร์หนึ่งนาโรซ่าสอง นาซารีถ้าเป็นในใน เอ เอฟ ซี ก็เป็นสามครับ อืม ทาคิทานิสี่ได้อีกแค่สองงั้นเราต้องหาสองดีๆว่ะแต่คาคิทานิเราไม่เอาแล้วยกเลิกสัญญาทั้งสองฝ่ายครับ ต้องการคุยหารือก่อน โอเค บอกให้ไปหาทีมใหม่แล้วกัน ปฏิเสธไป ความมั่นคงของงานเราอยู่ระดับ B ครับ แท็กติกเราดีมาก คนชอบ dynamic ทีมก็ลดลง แรงสนับสนุนของผู้จัดการทีมลดลง เพราะเราน่าจะขายนักเตะตัวหลักๆออกไปเยอะ ผู้นำทีมไม่มีอะตอนนี้ และชนัดอยากไปฟรีครับ ฉะนั้นเราก็บอกเลิกสัญญาทั้งสองฝ่ายให้ ค่าเหนื่อย หนึ่งจุดเก้า ครับ เราจะได้ไปจ้างคนอื่น โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ก็จะจบลงประมาณนี้แล้วกันครับ ก็เรากำลังเริ่มเปิดตลาดซื้อขายครับ เพื่อเตรียมทีมไปเล่นใน AFC ด้วยสำคัญมากเลย เราอยากเข้ารอบแบ่งกลุ่มให้ได้ครับ แล้วก็เราอยากเอาตัวรอดในไทยลีกให้ได้ด้วยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับใน อี พี หน้าเราก็น่าจะได้เตะเกมกระชับมิตรด้วย แล้วก็มาเสริมทีมกันต่อครับ ใน อี พี นี้ก็จบลงประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ